อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะฮะพบกันนะฮะบ่ายโมง เนาะนะพบกันช่วงบ่ายนะเมื่อวานนี้สูตรนี้นะฮะเด่นสองตัว นะสูตรนี้เด่นสองตัว อ่าเมื่อวานสถิติเมื่อวานนี้สามสามหนึ่งนะฮะสามสามหนึ่งเด่นบนนะฮะเด่นบนเมื่อวานนี้เก้าศูนย์ด้วยนะฮะสูตรนี้มานะทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะท่านผู้ชม อ่ะจดจวดต่อนะฮะจดจวดต่อ อ่ะต้องขออภัยนะฮะสมาชิกท่านด้วยเด้อนะฮะ อ่ะสูตรเก่าเล่าใหม่เด่นบนนะฮะศูนย์เก้าห้านะฮะศูนย์เก้าห้าหกสี่ร่างท่านผู้ชมคะเก้าสี่สามสิบหกนะสามสิบหกบวกกับห้าเป็นสี่สิบเอ็ดบวกกับสามเป็นสี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกสองเป็นแปดแปดหนึ่งเป็นเก้านะอ่ะนะสถิตินี้เด่นบนนะห้าสี่เก้าห้าสี่เก้านะฮะกับแปดสี่อ่ะสูตรนี้นะครบเซตเลยมาทั้งบนและล่าง อ่ะสวัสดีจะจวดจะจวดนะ อ่ะนะฮะต่อไปนะคะห้าสี่เก้าแปดสี่ล่างท่านผู้ชมนะคะ สี่สี่สิบหกนะสิบหกบวกกับห้าเป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเอ๊ะขออภัยค่ะ ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบบวกกับสามเป็นสามสิบสามใส่สามสามบวกหนึ่งเป็นสี่สี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าสองเป็นเจ็ดเจ็ดหนึ่งเป็นแปดนะอ่ะผลรางวัลที่ออกไปท่านผู้ชมนะคะหกเจ็ดเจ็ดนะคะนะเจ็ดเจ็ดนะคะถ้ามาเบิ้ลนะคะจะมาแค่หลักเดียวนะสถิตินี้นะคะหนึ่งตัวนะคะ อ่าต่อไปนะต่อไปหกเจ็ดเจ็ดนะคะห้าหกล่างนะคะนะวันนี้จะลงให้แค่หนึ่งหนึ่งชุดพอนะคะรวมมิตรเลยสูตรนี้รวมมิตรเลยเมื่อวานนี้ของเขาเดินต่อนะคะเมื่อวานนี้ของเขามาทั้งบนทั้งล่างวันนี้ขอเดินต่อแล้วกันเนาะนะ เจ็ดสี่ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปดบวกกับหก เป็นสามสิบสี่นะ สามสิบสี่บวกกับเจ็ดนะฮะสามสิบสี่บวกกับเจ็ด ก็เป็น สามสิบสี่บวกกับเจ็ดเป็นสี่สิบเอ็ดบวกกับสามเป็นสี่สิบสี่ใส่สี่สี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกสองเป็นแปดแปดหนึ่งเป็นเก้านะฮะนะวันนี้นะคะปวดหัวนิดหน่อยนะฮะปวดหัวนิดหน่อยนะห้าสี่ห้า นะฮะสี่แปดนะฮะมาทั้งบนและล่างเหมือนกันนะฮะ อืมสูตรนี้นะฮะ อ่ะคิดคำนวณนะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ่ะต่อไปนะฮะสี่สี่สิบหกสิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบยี่สิบบวกกับห้า สิบสี่สี่สิบหกสิบหกบวกกับห้าเป็นยี่สิบเอ็ด นะบวกกับห้านะฮะเป็นยี่สิบหกบวกกับสามนะ เป็นยี่สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะฮะอ่ะนะสถิติต่อไปนะฮะสามสามหนึ่ง สามสามหนึ่งนะ เมื่อวานมาเบิ้ลนะแล้วก็ศูนย์เก้านะเห็นชัดเห็นชัดแจ๋วหรือเปล่านะฮะเห็นชัดกันหรือเปล่า นะกับศูนย์เก้านะ ศูนย์เก้าเมื่อวานนี้นะคะมาทั้ง นะ สามหนึ่ง นะแล้วก็ ศูนย์เก้าเลย อ่ะต่อไปนะต่อไป สามสามหนึ่งนะคะศูนย์เก้า นะศูนย์เก้าล่าง สามสี่สิบสอง สิบสองบวกกับสามเป็นสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกบวกกับสามเป็นสิบเก้า อ่ะตัวเดิมอีกแล้วเหรอนะเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่อ่ะตัวเดิมนะได้ตัวเดิมนะอ่ะ ทั้งบนทั้งล่างเลยท่านผู้ชมนะทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อนะคะทั้งบนทั้งล่างเลย นะอ่ะเก้า นะทั้งบนทั้งล่างเลยเพิ่นว่าเออ เก้าศูนย์นะเก้าศูนย์นะฮะแล้วก็จะเป็น นะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง นะ เก้าสาม เก้าสี่ อ่าวันนี้นะคะทั้งบนทั้งล่างนะแล้วก็สี่สาม สี่สามสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามหนึ่ง หนึ่งศูนย์นะฮะ อ่าธูปนะเมื่อวานนี้อาจารย์นะได้อ่าไหว้ปู่พญานาคหน้าบ้านนะธูปนะธูปเมื่อวานนี้นะคะของเขาจะเป็น ตัวนี้เลยนะคะธูป อ่า ธูปนะคะจะมี เจ็ดมาอย่างนี้นะคะแล้วก็สามหนึ่งนะอ่า เลขธูป นะสามตัวออกสองตัวไปแล้วนะคะสามตัวยังไม่ออกเลยนะ นะสามตัวออกไปแล้วเด้อนะคะสองตัวยังไม่ออกอ่าท่านผู้ชมนะคะเราก็ฝากไว้นะคะเป็นแนวทาง นะคะเมื่อวานนี้นะคะ นะคะเมื่อวานนี้สูตรนี้เลยนะคะ อ่าที่จะเดินต่อนะคะที่จะเดินต่อสี่ห้า นะสี่ห้าห้าสี่ห้ากับสี่แปดนะคะอ่าของเขามาบนมาล่างวันนี้ขออภัยนะให้ชุดเดียวนะวันนี้ขออภัยให้แค่ชุดเดียวพอเพราะว่าสถิติของเขาเดินดีอยู่ทั้งบนทั้งล่างชุดเดียวนะอ่าเมื่อวานนี้มาสามสามหนึ่งกับศูนย์เก้าล่างมาครบเลยเหมือนกันนะสามตัวสองตัว อ่าทีนี้นะคะวันนี้นะคะอาจารย์ก็จะให้แค่ นะฮะให้แค่นี้แล้วกันนะ อ่ะเลขทูบนะคะเลขทูบ นะเลขทูบเจ็ดสามหนึ่งนะ อ่าวันนี้นะคะชนกัน นะชนกันเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่นะเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ชนกันเด้อนะอ่านะคะเราก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ Subscribe ไลค์แชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะขอให้เฮงขอให้ปังนะสูตรนี้เด้อนะ อ่าได้ตัวเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะ ได้ตัวเดิมนะนอย นะคะ อ่านะเดี๋ยวเจอกันนะสวัสดีมีชัยนะคะขอให้ทุกท่านนะเฮงเฮงเฮงนะคะปังปังปังทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ